เราจะพูดถึงอาหารที่เป็นมิตรต่อลำไส้ค่ะ ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเอกราชบำรุงพืชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
ครับผม
ลำไส้ของเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
โอ้ลำไส้มีหน้าที่สำคัญเลยนะครับกับสุขภาพร่างกายนะครับ
อืม
สมัยนี้เขาบอกสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้
เริ่มต้นที่ลำไส้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับผมนะแล้วเคยได้ยินใช่ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
คนจะงามงามที่ไส้ใช่ใบหน้า
ค่ะ เออ
นะแล้วถ้าลำไส้ดีนี่สุขภาพร่างกายดีงดงามออกมาทั้งภายนอกภายใน บทบาทสำคัญเลยคือช่วยย่อยแล้วก็ดูดซึม
อืม
อ่าเพราะลำไส้ช่วยในการย่อยอาหารดูดซึมสารอาหารต่างๆใช่ไหมครับอันนี้คือบทบาทแรก
อ๋อ ค่ะ
บทบาทที่สองก็คือที่ลำไส้เนี่ยมีจุลินทรีย์สิงสถิตอยู่นะครับโดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทั้งเรื่องของเอ่อระบบขับถ่ายทั้งเรื่องของระบบ ภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เรื่องของสมองนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาพบว่าลำไส้เองนะครับเปรียบเสมือนสมองที่สองของร่างกายของเราเพราะสามารถสร้างสารสื่อประสาทได้
โอ้โห ค่ะ วิแสดงว่าเวลาที่เราอาหารไม่ค่อยย่อย ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี ผิวพรรณของเราก็จะดูไม่ดีไม่สวยไม่เปล่งปลั่งเราก็จะเพลียท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้เลยปะคะ
ถูกต้องใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วอาหารที่เป็นมิตรต่อลำไส้ก็คือกลุ่มแรกเลยคือเป็นอาหารที่ช่วยในการย่อยด้วยนะครับก็คือช่วยในการย่อยลดอาการท้องอืดอะไรพวกนี้จะเป็นอาหารประเภทขิงพวกกระเทียมนะครับใบกะเพราเองก็มีฤทธิ์ในการที่จะขับน้ำดีในการช่วยย่อยไขมันช่วยขับลม
ค่ะ ช่วยย่อย อืม
แล้วพวกนี้ นะครับแม้กระทั่งสับปะรดมะละกอก็มีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยนะแล้วถ้ามันย่อยได้ดีมันก็แบ่งเบาภาระ
อ๋อ
ลำไส้ที่ทำหน้าที่ในการย่อยการดูดซึม
อืม
นะมันก็จะดีขึ้นนะแล้วอาหารเหล่านี้พืชผักผลไม้ที่มีฤทธิ์ในการที่จะช่วยย่อยได้ดีมันก็จะมีผลทำให้ลำไส้เองเนี่ยก็ทำงานได้ดีขึ้น
ไม่ต้องทำงานหนักมาก
ก็เป็นมิตรต่อลำไส้ถูกต้องก็เป็นมิตรต่อลำไส้
ค่ะ
กับกลุ่มที่สองที่เป็นมิตรกับลำไส้ก็คือพวกโปรไบโอติกจุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายของเรานะครับตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตนะครับ
ค่ะ โยเกิร์ตที่ต้องเลือกไหมคะ เพราะว่าในท้องตลาดมีเยอะมาก
ใช่ครับผมเยอะแยะมากมาย
ต้องดูยังไงอะคะ
หลักการง่ายๆเลยคือพยายามเลือกสายพันธุ์นะครับที่หลากหลายนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีสองสายพันธุ์ขึ้นไปจะเป็นแลคโตบาซิลัสไบฟิโดแบคทีเรียมอ่าพวกนี้อย่างน้อยสองสายพันธุ์ขึ้นไปและน้ำตาล
อืม ต้องดูด้วยนะคะ
คุณผู้ชมต้องสังเกตฉลากโภชนาการบางทีเนี่ยเราจะโดนสับขาหลอกด้วย
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไขมัน
ไขมันเราก็รีบหยิบมาเลยทันทีแต่แท้จริงน้ำตาลแฝงอยู่เยอะแล้วต้องดูน้ำตาลเป็นหลัก
อืม
ในการเลือกโยเกิร์ตแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับโยเกิร์ตกิมจินัตโตะพวกนี้นี่
อืม ค่ะ
มีแบคทีเรียที่ดีอ่าก็จะช่วยทำให้สมดุลของลำไส้ของเราเนี่ยดีขณะเดียวกันนอกเหนือจากตัวแบคทีเรียที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่เป็นมิตรต่อลำไส้ที่เป็นเอ่อที่เราเรียกว่าพรีไบโอติกอ่าอันนี้ก็คือเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีนึงทำให้โปรไบโอติกเจริญเติบโตได้ดีมันก็ทำให้สมดุลของลำไส้เนี่ยเราดีนะครับพวกโปรไบโอติกมีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเอ่อง่ายๆเลยนะครับกล้วย
อืม แล้วมีอะไรบ้างคะ กล้วยนี่คือทุกประเภทได้เลยไหมคะ
ได้หมดเลยครับทุกประเภทหรือแม้กระทั่งหน่อไม้ฝรั่ง
นี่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 
อ่าหน่อไม้ฝรั่งนี่เป็นพรีไบโอติกพวกโปรไบโอติกชอบอ่าแล้วมันก็จะเจริญเติบโตดีมันก็ทำหน้าที่ในลำไส้ได้อย่างดีในการที่จะช่วยระบบขับถ่ายช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับสร้างสารสื่อประสาทได้อย่างเต็มที่ได้อย่างดีนะครับอ่าอันนี้ก็คืออาหารที่
อืม อือหือ อาหารที่เป็นมิตร
เป็นมิตรนะครับแต่ถ้าเป็นศัตรูกินเยอะมากก็ไม่ดี่
ใช มีอะไรบ้างคะ
นะครับ มีอะไรบ้างหลักๆเลยจะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือน้ำตาลเทียม
น้ำตาลเทียมวันนี้เรามีให้โชว์ด้วยอ่ะ
น้ำตาลเทียมที่บางคนเนี่ยชอบเพราะว่า
นี่
มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่แต่กินมากๆเนี่ยทำให้สมดุลของโปรไบโอติกที่ลำไส้สูญเสียไป อ่าพวกน้ำตาลเทียมแอสปาร์แตมเอยอะไรเอยทั้งหลายแหล่นะครับพวกนี้ต้องพึงระวังยกเว้นน้ำตาลแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
อ่าน้ำตาลแอลกอฮอล์อันนั้นยังโอเคหน่อยก็คือพวกซอร์บิทอลไซลิทอลนะครับแมนนิทอลลงท้ายอ้ออทั้งหลายแหล่นี่
ได้เหรอคะ เอออ๋อทั้งหลายนี่คือยังพอได้
ยังโอเค ใช่ที่ทำให้สมดุลเสีย
หญ้าหวานแล้วคะหญ้าหวานก็เหมือนเขาเป็นเหมือน
หญ้าหวานโอเค
ได้นะอ่าโอเค
อ่า โอเคหญ้าหวานยังโอเคเนื้อสัตว์เนื้อแดงกินมากทำให้สมดุลแบคทีเรียในลำไส้สูญเสียไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าและแอลกอฮอล์เหล้าไวน์เบียร์มีผลทำให้สูญเสียสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้
อืม บางคนชอบกินเนื้อสัตว์มากเลยมันก็จะช่วยย่อยยากเรากินอะไรเสริมเข้าไปไหมคะ
ใช่ก็คือก็ต้องกิน ก็อาหารที่ช่วยในการที่จะย่อยเนื้อสัตว์อ่า
ย่อยไปด้วย อ่า
สับปะรดอย่างเงี้ยเราก็ทราบกันดีไอ้ช่วยในการย่อยใช่ไหมครับมะละกออย่างเงี้ยแม้กระทั่งส้มตำที่เรากินเนี่ยอันนี้มีเอนไซม์ถูกต้องครับมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อย
ค่ะ อืม มะละกอดิบใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้การย่อยดีเมื่อการย่อยดีการดูดซึมก็ดี
อื
อ่า
ม
แล้วแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยมันมีบทบาทสำคัญโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เป็นมิตรกับลำไส้
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เอกราชบำรุงพืชมากๆนะคะ ที่มาแนะนำวิธีการรับประทานอาหารที่ดีต่อลำไส้กับเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม